รีวิวโมเดลใหม่นะครับเลื่อยจิ๊กซอว์ OSUKA นะฮะอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับก็จะมีตัวใบรับประกัน 6 เดือนเต็ม จะมีคู่มือ มีใบตัดไม้ 1 ใบ ใบตัดเหล็ก 1 ใบ แล้วก็ไกด์นะทีนี้มาดูระบบฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ มาเริ่มที่รอบก่อนรอบเนี่ยจะอยู่ที่ 800 รอบจนถึง 3,800 รอบนะครับสามารถปรับ speed ได้ตรงนี้ตั้งแต่เบอร์1นะครับไปจนถึงโหมด A เดี๋ยวลองใส่แบต test ให้ดู วิธีใช้งานเอานิ้วโป้งนะครับดันปุ๊บ ปิดใช้งาน ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับ 45 องศาได้ด้วย เพียงแค่ ดึงคันโยกตรงนี้ขึ้นมานะ ปรับได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับสำหรับ 45 องศานะ อันนี้สำหรับไว้ปรับองศา แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นเปิดปิดช่องลมสำหรับเครื่องดูดฝุ่น ในการใส่ใบนะครับ เราก็แค่ ยกกาดตรงนี้ขึ้น หมุนตรงนี้นะครับไปด้านหน้านะครับ แล้วก็จับใส่ได้เลย ก็ปิดอันนี้กลับมาเหมือนเดิมได้เลย มีไฟ LED ให้ โหมดตรงนี้จริงๆแล้วมันเอาไว้ปรับระยะชักปรับได้ถึง 4 ระดับ ถ้าเป็นเบอร์0แบบนี้จะเหมาะสำหรับเหล็กหรือโลหะ เบอร์ 1 2 3 นะครับก็จะเป็นวัสดุที่อ่อน เช่นไม้หรือพลาสติกอลูมิเนียมอย่างอ่อนนะครับก็ลองใช้กันดูว่าเบอร์ 1 2 3 เนี่ยจะเหมาะกับวัสดุไหน ตัวนี้เนี่ยตัวฐานเขาใช้เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับผมทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับตัวเลื่อยจิ๊กซอว์เครื่องเปล่านะครับราคาขายอยู่ที่ 2,190 บาทเท่านั้นพร้อมจำหน่ายแล้วที่ร้าน Toolspartner อย่าลืมกดสั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองซ้ายล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ